ช่วยทำให้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโครโมโซมหรือเทโลเมียร์ที่พี่เดือนได้พูดไว้เมื่อเช้าอะค่ะมันเกิดอาการหดสั้นลงเพราะว่าประเด็นของเราคือยิ่งมันหดสั้นลงเร็วเท่าไหร่และซ่อมตัวเองช้าเท่าไหร่คุณจะเกิดอาการแก่ขึ้นมากขึ้นเท่านั้นแต่ถามว่าค่ะทุกวันนี้คุณหยุดมันได้ไหมคะ หยุดไม่ได้เพราะว่าแค่คุณหายใจ ฟืดหนึ่งเซลล์ของคุณก็แบ่งตัวเองออกมาแล้วทำให้ตัวของคุณนั้นนะคะมีเซลล์ที่มีขาของตัวทีโลเมียร์หดสั้นลงอันนี้พูดแบบยากๆเดี๋ยวเรามีแบบง่ายๆให้ฟังค่ะนะคะดูภาพนะนี่คือเซลล์เราเซลล์เราเนี่ยค่ะมันมีปาท่องโก๋แบบนี้นะคะปาท่องโก๋แบบนี้ไอ้ขาของมันคือสีเขียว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 เนี่ยเรียกทีโลเมียร์ทีโลเมียร์ตัวนี้คือตัวปกป้องไม่ให้ ดี เอ็น เอ ของเราถูกทำลาย ดี เอ็น เอ ของเราคือตัวเก็บพันธุกรรมพันธุกรรมคือตัวจำว่าอีกห้าปีเธอจะกระดูกผุอีกสองปีเธอจะผมงอกนะคะคราวนี้แหละตรงเนี้ยคือกุญแจของความลับค่ะคราวนี้ความลับตรงเนี้ยค่ะมันเกิดขึ้นว่าเดี๋ยวให้ดูนะ นะ มันเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดคุณสามารถดูแลตรงนี้ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรณปัจจุบันนี้ค่ะทั่วทั่วไปเลยหลายๆแบรนด์หรือหลายๆค่ายเล่นแค่คำว่าอาหารเซลล์ yes ไม่ yes yes แล้วว่ามันสุดยอดแล้วนะเพราะว่าเซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดในร่างกายใช่ไหมคะใช่ แต่ให้คุณนึกในใจนะว่า สมมุติเซลล์ของคุณนะคะเหมือนไข่หนึ่งลูกไข่เราอะไข่ไม่ใช่ไข่เรานะ ไข่อะค่ะมันมีทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงใช่ไหม ไข่ขาวไข่แดงตรงนี้เรียกเซลล์ทั้งก้อนค่ะข้างในตรงในเซลล์อะมันมีใจกลางของเขาเรียกไข่แดงไข่แดงตรงนี้เป็นที่บรรจุของตัวโครโมโซมโครโมโซมคือตัวที่บรรจุ ดี เอ็น เอ ในร่างกายดังนั้นสิ่งที่เราทานโดยทั่วๆไปเขามองแค่ว่าเขาขอโฟกัสแค่รักษาเซลล์ให้มันไม่ถูกทำลายแล้วเธอจะไม่แก่ เธอจะสุขภาพดีแต่สำหรับครอบครัวเดอะเจมแค่นี้มันน้อยไป รู้ไหมเราจะเล่นคำว่าอะไร